หน่อไม้ส้มใส่เห็ดขอนขาวครับพี่น้องโอ้ยคักเกิดมาก็เคยสิได้กินแล้วพี่น้องรอบนี้ครับปิ้งปลาครับพี่น้อง เฮียโอ้โห ปิ้งปลาหอมๆหน่อไม้ส้มใส่เห็ดขอนขาวจะเป็นแบบใดลองกันนะ หอม ขอบคุณครับแซ่บพี่น้องมากจะกินปลาแดกเลยจัง โอ้โห มาครับพี่น้องครับซุปหน่อไม้ส้มใส่เห็ดขอนขาวน้องเกดครับพี่น้องบัวลงไปครับเอ้ยฝีมือสาวปุ้ยจุผักครับพี่น้องเห็ดหน่อไม้ส้มครับ บัวลงไปโอ้ พริกนี่จี้นะครับพริกสุกครับพี่น้องจี้หอมๆใส่ข้าวคั่วหอมๆไป ก็ปิ้งปลารสเด็ดครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับ สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับสู่ขู่สุคนครับพี่น้องมื้อนี้ที่เด็ดครับพี่น้องมื้อนี้ซุป ไอ้อันหน่อไม้ส้มใส่เห็ดขอนขาวครับพี่น้องโอ้ยคักเกิดมาก็เคยสิได้กินแล้วพี่น้องรอบนี้ครับมีแต่ซุปบ่ซื้อมื้อนี้ใส่เห็ดขอนขาวพร้อมเห็ดขอนขาวน้องเกดครับพร้อมปิ้งปลาครับพี่น้อง เฮียโอ้โห ปิ้งปลาหอมๆปลาเบาถนอมหน่อยนั่นละแม่นปากไปครับพี่น้องครับ
ปากบ่แปรบ่แม่นบ่าวถนอม
แม่นปากแปรเป็นเบาถนอม ปิ้งปลาอยู่สาอยู่คลองแล้วพี่น้องครับเราเอาขึ้นมาอย่าโอ้หีบมันคือไม้ข้านนะคู่คงงงพี่น้องครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ผักกับบ้านๆเฮาแล้วครับ นี่ผักหัวละผ้าครับสะระแหน่ครับพี่น้องกระสอกกระเศษกะลอกกะลำ บักตอกบักแตงบักทั่วหมอกบักทั่วผู้ครับพี่น้องครับ โอ้หลายอันหลายอย่างครับพี่น้องมาพี่น้องมา ท่านกินข้าวกินน้ำหาผักเขาผักปลากินนำกันเด้ออีพ่ออีแม่ มันกันนะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่เห็ดขอนขาวจะเป็นแบบใดลองกันนะ หอม ขอบคุณครับแซ่บพี่น้องมาก สอง เข้ากันครับโหระพา สีสมน้อยหอมข้าวคั่ว จะกินปลาแดกเลยจัง ผ่ากลมๆ งำจนเห็ดขอนขาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปลาคือบ่ซีมเลยเสีย มันแซ่บบ่
ว่ามันคักขึ้นแล้วปลาหอมมันหัวอยู่มันกันร่องกัน โอ้โห
ปลาพอดีมักบ่
อร่อยครับ
มักพอดีบ่บ่
มัก เสียใจพี่น้องเลย ขอปากว่าท่าน
คอยกินมัน
กินแล้วนี่พ่อเนี่ยไปนอน กินบักเขียว ร้อนแหนบักแตงโม โอ้เสียบครับพี่น้องครับ มันผสมกับแซ่บ ปลาเราบ่ได้ค่อย เอาหัวอาหารกินพี่น้อง ก็เปิดแม่งไฟแม่ง เฮ้ย จัง เดียใจ ยำถึงให้ค้อนขาวพี่น้องเลยกรุบครับกรุบครับกรุบครับเลย ซุปหน่อไม้ส้ม เห็นตอน โอ้ <coughs> วันนี้บ่เข้ากันพี่น้องเห็ดขอนขาว มันสิ ครับพี่น้อง มันมีผักหลายพี่น้อง ผักกระเสียกับแจ่พอดีมับ อ๋อ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องใส่เห็ดขอนขาวเอ้ยพร้อมปิ้งปลาจังพี่น้องครับ แซ่บบ่แซ่บต้องสัมผัสด้วยตนเองครับพี่น้อง จังสิฮู้ครับเอาจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้อง ที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับจิ้วๆ